เตรียมนะเตรียมเตรียมนะ
อ่ะเตรียม
จะเอาแล้วเหรอช่องไหน
มาทางนี้มาทางนี้
ช่องไหน
จะโดนไหมระวังนะ
ครับ
โยนมาเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่ไม่ไม่มาทางนี้หน่อย
หัวหัว
เอ็มข้างล่างมันมีสปริงเกอร์นะระวังเหยียบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวพอมันลงปุ๊บพี่อย่างนี้หน่อยนึงนะ
เราเราต้องมีผ้าปิดตาน่ะ
เอาห้าสี่สามสองมาพี่
โอ้ย
ถ่ายทันไหม
สามสองไป
จะรอดตัวอะไร
เออ
เอากลับขึ้นไปเอากลับขึ้นไป
นี่
เอากลับไปเอากลับไป
โอ้ยสนุกเขาแล้วพ่อหนุ่มเอ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยมาเว้ย
เอามาใครอีกใครอีก
เฮ้ยได้งานด้วยได้งาน
เอาเดี๋ยวห้าสี่สามสองเอา
ไม่ไม่รับคนเดียวอ่ะ
เอาห้าสี่สามสองลงเลยพี่
โอ้ยเริ่มเก่งแล้วมารับจ็อบที่นี่ได้นะ
ไม่ธรรมดา
เอ๊ะเฮ้ยทำไมมันไม่ลงผ้าวะแปะอยู่นี่
<laughs>
slow motion ขอ slow motion
เออสลมแป๊บนึงนะคะพี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งโยนนะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคล่องแล้วอ่ะ
ด้วย
ไม่ลูกนี้ดังจังวะ
ตื่นเต้นว่ะ ทำไมเริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ไอ้ลูกแรกไม่ตื่นเต้นเท่าลูกหลังๆเลย
เฮ้ยพี่เขาปีนขึ้นไปไงวะเนี่ย
โอ้พี่ก็
ได้อีกแล้วเหรอ
มีดมันคมขนาดนั้นปุ๊บ
มีดคม
โอ้โหแบบปุ๊บแบบเหมือน
โอ้ย
อ๋อมีหลุด มีหลุด
เอ็มปล่อยมือไหมอ่ะ
มันหลุดมือ
กลัวนี่นะกลัวนี่นะ
เอ็มมาหัวเอ็มลูกเนี่ย
ไม่เห็นน่ะ
เอานะ
อ่ะ
ลองมือนะ
โอ้ย
เฮ้ยอ่ะเห็นไหมล่ะ
ฝีมือฝีมือ
อ๋อธรรมดาที่ไหนเฮ้ยอยู่นี่เลยปะ
ตามมึงบ้างไหมเอาเอาบ้างไหม
เออ
เอ๊ะ
เอาละเอาละ
โอ้ยเยอะแล้วเนี่ยเยอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ลองเหรอ
เฮ้ย
อนุวัฒน์จัดให้
จริงๆอ่ะเขารับแค่คนเดียวแล้วก็อย่างงี้จะดูไหมจะดูไหมจะ
เออ เออ
อ่ะ
อ่า
เอาเถอะหาเรื่องตลอด
จะดูไหมว่าเขารับอย่างเงี้ยเออ
แม่ปั๊บตลอด
ลูกหนึ่งประมาณสามกิโลนะ
แหมพวกมึงนี่นะ
เฮ้ย
เออ โอ
พอแล้วพี่เอ้ย
้ พอพอแล้วมั้งพอแล้ว
พอแล้วพี่
พี่ต้องเหนือตลอดเลยอ่ะพี่เน่ไม่ได้เลยยอมยอมน้องเขาเถอะ
แกลงมาแล้ว
เขาเปลี่ยนกิ่งพี่
โอ้
รู้สึกรู้สึกสบายใจใช่ไหม
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วพี่แกลงแล้ว
เปลี่ยนกิ่งหรือลงมา
นี่นะครับหมอนทอง
พี่พี่พี่แต่โยนลงมาเลยสองคนนี้มันรับได้
อันนี้อันนี้
นั่นไงกูบอกแล้ว
อันนี้ล็อตสุดท้าย
อ้าวตอนโยนมีดนี่ไม่บอกเลยนะ
นี่นะครับ ล็อตสุดท้ายก็เอาไว้คงรอช่วงที่มันขึ้นราคา
ไม่มีแล้วไปไหนวะพี่ไปไหน มีดเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
อีกรอบหนึ่งนะครับ
มีดมีดอยู่นี่ไปไหนแล้ว
นี่ดียังมาทัน
ไอเลือดอะไรวะเนี่ย
ล็อตสุดท้าย
ไอ้ทำไมหัวเปียกๆเหงื่อออก
ประมาณนี้นี่นี่คือพนักงานเก็บทุเรียนเรา เยอะแยะมืออาชีพ
เอาบันไดหนีเอาบันไดหนี
<laughs> บอกแค่นั้นเล็กคนเดียวก็เหลือกินแล้วเนี่ย
นี่พี่เล็กเขาจริงๆเขาอยากให้ครบคู่เฉยๆครับจริงๆไม่งั้นเขาจะใส่
อืมคนเดียวเลยอ่า
ที่พี่เนบอกอะไร
อ่าหิ้วไป นี่ครับพนักงานเก็บทุเรียน
เอาพี่รับ
อุ้ย
นี่
เล่นกูแล้ว
ธรรมดา
หมดแล้วพรุ่งนี้ตัดไปขายแล้ว
เออนี่เรายังมาทันเห็นไหม
ยัง
มันจะเหลือไปกินไม่ได้แล้ว
คือมันแก่แต่มันยังไม่สุกอายุเท่าไหร่
อืม
เราตัดให้ไหมคะ เราต้องรับประกันเนื้อรับประกันสีรับประกันทุกอย่างถ้าไปจีนไม่ต้องมารับประกัน จบทีเดียวแต่นี้มันเหลือน้อยจีนไม่เอาอยู่แล้ว
อืม
อ๋อ